แล้วพอเรากลับไปที่แก๊งเราเราก็ทบทวนในหัวว่าเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันมีผู้ชายมาจับก้นเราเฮ้ยไม่ได้ก็เลยเรียกแต่แก๊งไปแล้วก็คนแรกที่ใส่หมวกก็พุ่งเข้าไปเลยแล้วก็ชกเขาเลย
ปัง
เออ
แล้วก็ในที่สุดก็คนผิดคน ก็แล้วก็
เมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้ว่าสมัยสาวๆแม่เฮี้ยวเหมือนกัน
เออเออเออสมัยไปเที่ยวสมัยยัง
สาวแซ่บอยู่
ปาร์ตี้บ่อยๆ ใครมาหาเรื่องใครมากวนประสาทนี่
ก็
คุณเมธี
ไม่หรอกคือมันไม่ได้ออกไปหาเรื่อง ตลอดหรอกแต่ว่าบางที
แต่ก็หาอยู่อะไรวะหาเรื่องตลอด
ไม่ใช่ นั่งหลังตรงๆค่ะ มันก็คือไหนๆก็เข้าคอร์สแล้วใช่ไหม
เออแม่เออหนูเป็นคนนั่งติดนะอย่างเงี้ย
ไม่แต่คือบางครั้งเนี่ยมันก็ทนไม่ได้อะเพราะว่าเราก็เป็นคนที่แบบว่า
เออเออ
ถ้าคนถูกแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเราไม่ชอบไง
เออเออ
ค่ะ
เป็น
ใช่
เออ
ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมว่าไป
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ต่อยป้างอย่างนี้เลย
ก็นิดนึง
แต่แม่เคยต่อยผิดคนไม่ใช่เหรอคะแม่
เฮ้ย
ก็หลายครั้ง
เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรแม่ไปต่อยเขาทำไม
ก็ตอนนั้นอ่ะเขามาจับก้นเรา
เออเออเออ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เห็นว่าเป็นผู้ชายที่ใส่หมวกแล้วพอเรากลับไปที่แก๊งเราเราก็ทบทวนในหัวว่าเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันมีผู้ชายมาจับก้นเราเฮ้ยไม่ได้ก็เลยเรียกแต่แก๊งไปแล้วก็คนแรกที่ใส่หมวกก็พุ่งเข้าไปเลยแล้วก็ชกเขาเลย
ปัง
เออ
แล้วก็ในที่สุดก็คนผิดคน ก็แล้วขอโทษ
ไอ้จังหวะที่เราจะรู้ว่า
ก็แล้วขอโทษอุ้ยขอโทษค่ะแล้วก็รีบไป
ไอ้จังหวะที่เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่เขาแหละ
ไม่มันเป็นแบบว่า โอ๊ยไม่ใช่นี่อุ้ยขอโทษนะคะแล้วก็ไป นั่นนานแล้วนานแล้วนานแล้วสาวเปรี้ยวสาวเปรี้ยวคนเรามันก็ต้องแบบว่าเรียนรู้เปลี่ยนแปลงก็สอนเด็กๆว่าอุ้ยอย่างนี้อย่าทำนะคะไม่ดี
เจ้าเปรี้ยวเออ เออเออ อืม แต่ว่าเพิ่งไปเจอน้องฟ้ามา
อ๋อเหรอคะแล้ว
ใช่เพิ่งไปหัวหินเจอน้องฟ้าก็เลยเนี่ยตอนแรกว่าจะถามแบบแอบว่าจะเขาเรียกอะไรนะ research ข้อมูลจากน้องแต่น้องก็ได้ชมมาเลยว่าใน The Face เนี่ยมีพี่เกดเนี่ยเป็นคุณแม่เรียกว่าคุณแม่เนี่ยเรียกได้จริงๆเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลทั้งในรายการนอกรายการและในชีวิตจริงจริงๆ
อ่า
มี
อย่าง
ก็
องค์ของความเป็นครูอยู่ในหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ยังเจอลูกๆกันอยู่แต่ก็จะมีแบบว่าหลายๆคนที่เขาก็เริ่มไปมีงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ที่ยังเจออยู่ก็จะมีน้องปาร์คซีซั่น1น้องเมย์หมวย
เออเออ เออเออ เออ
ฟ้าเพลงขวัญ
เออ
จีน่าก็เจอบ้างฟิลิปมอสก็เจออยู่บ่อยๆคุณก็เจอบ้างเนี่ยค่ะที่สนิทที่ยังเจอกันอยู่ใช่
เออ นี่ อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วคุณเมธิเนี่ยแบบเลือดใส่เลือดกันเป็นครูกันเป็น
อืม
mentor นะมีอยู่เต็มที่อยู่ในหัวใจ
ในหัวใจ
ค่ะ
นะคะปรบมือให้กับพี่เกด
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณค่ะ ยังไงฉันก็ต้องชนะให้ได้
นี่ไงเราจะไปไหน
ไปจักรวาล